ก็เป็นเหมือนการแสดงความรับผิดชอบก่อนที่จะมีกฎหมายมาบังคับใช้
ครับ
แต่ว่าจะให้มันเข้มข้นจริงๆ
อืม
ก็ต้องมีเรื่องกฎหมายบวกกับ สอง ก็คือฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของกระทรวงมหาดไทยก็ควรจะเปิดให้มันเกิดการเช็คจริง ๆ
อืม
อืม
ปัจจุบันนี่ถ้าลูกหลานหลานพี่กนกเนี่ยจะเล่นเกมเนี่ยเขาต้องให้ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ
โอ้
แต่เลขที่คีย์เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปเช็คที่กระทรวงมหาดไทยว่าเป็นอายุนั้นจริง
อ๋อ ว่า
ๆ หรือเปล่า
เออ
มันเช็คแค่ว่าชุดเลข
อ๋อ
สิบสาม หลักเนี่ยมันเป็นเลขจริงหรือเลขมั่วแ
ครับ
เอ
ค่นั้นเองอ่าแต่ว่าถ้าเกิด
ออย่างร้านผม ร้านผมไปในงานเนี่ยเขาก็อาจจะเอาเอาแท็บเล็ตไปเอามือถือไปเนี่ยมันมีเกมอะไรที่เหมาะสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือที่เดี๋ยวนี้มันขาดไม่ได้
ครับ สมมติผมดึงปุ๊บ แล้วผมปล่อยนิ้ว แล้วนกมันวิ่งฟีปุ๊ชอาร์นึกถึงเกมอะไรครับ
อ่า อะไร
Angry Bird
ถูกต้องนะครับ
อ่า
เหรอ
อ่าเรามีแข่ง
อืม
Angry Birds Star Wars ภาคใหม่เลยครับ
อ๋อ
Angry Birds Star Wars
Angry Birds Star Wars ตัวใหม่เลยก็รวมเรื่อง
เออ
Jedi ใช่ไหมก็คืออัศวินจอร์จลูคัสเนี่ยเขาก็ผสมผสานกับ
เออ
Angry Bird Angry Bird นี่ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ผมเชื่อว่ามันเกิดได้กับฝีมือคนไทยนะครับ
อืม
ดูจากตัวเกม ภาพการ์ตูนไม่ได้เป็น ทรี ดี ไม่ได้เป็นอะไรที่มันดูลึกล้ำมากแต่ว่าเขาใช้แนวคิดก็คือเขาไปคำนวณจากไอ้
เออ
projectile อ่ะไอ้การเคลื่อนที่การ
อืม
เออ
เขาเรียกว่าอะไรแรงโน้มถ่วงโลกอ่ะ
อืม
ครับ
เออ
ใช่ไหมฮะแล้วก็สร้างออกมาเป็นเกม เกมนี้สร้างโดยนักศึกษา สาม คนที่ฟินแลนด์นะครับเป็นเป็นเป็นเด็กนะฮะแล้วก็ผ่านมาสักประมาณช่วงน่าจะ
เออ
เจ็ดแปด ปีก็ตั้งเป็นบริษัท
ครับ
แล้วก็ระดมทุนเข้ามา
อืมอืม
แล้วก็ทำให้เกมนี้โด่งดังระดับโลก เพราะว่ามันมีการดาวน์โหลด
ใช่
อืมอืม
เกินร้อย ล้านครั้ง ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ
อ๋อ
เออ
เห็นในมือถือโอ้โหเยอะมากแอปเขา
แล้วก็ ก็ทุกคนน่ะทุกคนก็โหลดหมด
เออ
แท็บเล็ตมือถือนี่ต้องมีเกมนี้แหละ
นะครับ ใช่รู้สึกตัวเลขผมไม่ใช่ร้อยล้านด้วยห้าร้อยล้านที่ถูกดาวน์โหลดไปแล้ว
โอ้โห
เลอมันมีหลายเวอร์ชันนะเนี่ย
นะครับ มันค่อนข้างเยอะ
อืม
หลายเวอร์ชันครับ แล้วก็เราจะแข่งกันในเวอร์ชันล่าสุดเลยก็คือ Angry Birds Star Wars
แข่งกันที่งานนี้เลยนะ
แข่งที่งานมีชิงรางวัลเป็นแท็บเล็ต Samsung
อืม
โอ้
Galaxy อะไรเงี้ยนะครับ
เออ
มีเป็นเงินรางวัลด้วย
โอ้โห
อย่างคอสเพลย์เมื่อกี้นี่ที่แต่งกันก็มีชิงเงินรางวัลแจกประมาณ
โอ้
อืม
สองแสนกว่าบาทรวมแล้วนะครับ
แสดงว่าใครเล่นเกมนี้เก่งเนี่ยต้องไปในงานนี้ให้ได้
ไปในงานนี้เลยก็
อ่าไปโชว์ฝีมือ
เป็นสวรรค์ของคนชอบเกมแล้วกัน
โอ้โห
อืม
แต่ว่าตั้งใจว่าไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการติดเกมนะครับ
ครับ
อืม
แต่ต้องการทำให้เกมเนี่ยมันกลายเป็นอุตสาหกรรมที่ เชิดหน้าชูตา
อืม
ผู้ผลิตก็เชิดหน้าชูตาว่าเฮ้ยบริษัทผมมีตัวตนนะทุกคนมารู้จัก
อืม
มีเขาเรียกว่า game master จี เอ็ม คือผู้ดูแลเกมมาพบปะเจอกับคนจริงๆใช่ไหมครับไม่ได้อยู่แต่หลังจอ
อืม อ่า
อืม
สองก็คือนักเล่นเกมที่อยากจะเข้าสู่สายอาชีพของการเล่นเกมก็จะมี e-sport
อืม อืม
เป็นลีกให้แข่งขันเหมือนกีฬาเนี่ยแหละครับแต่ว่าใช้เกมแข่งขันกันปัจจุบันคนไทยก็ได้รับการส่งตัวไปแข่งต่างประเทศหลายรายการแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงฝั่งฝันว่าเป็นแชมป์โลกกลับมายังไม่มีแ
โอ้โห อืม อืม
อืม
ต่ว่าถ้าเป็นแชมป์ระดับภูมิภาคชนะสิงคโปร์มาเลอันนี้มีเหมือนกัน
อืม
นะครับในขณะที่นักคิดนักสร้างสรรค์ต่างๆเดิมทีเวลาทำเกมก็อาจจะใช้เงินตัวเองใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
อืม
แต่โลกนี้เมื่อกี้เราเถียงกันเรื่องอะไรนะ
เหนือเมฆ
ระบบระบบทุนกับระบบ
เออเออ
อำนาจใช่ไหมขั้วไหนมันอะไรกว่ากันถ้าพูดถึงธุรกิจก็ต้องมีระบบทุนเข้ามาช่วย
เออ เออ
เออ
ฉะนั้นในมุมหนึ่งก็คือเมื่อมีไอเดีย
อืม
ก็ควรจะใช้เงินคนอื่นมาลงทุนครับ
อื
ถ้าเราต้องเอาเงินตัวเองมานั่งลงทุนอีกมันเครียดครับ
ใช่ อืม
ฉะนั้นก็ไปหาแหล่งทุนได้ เพราะว่าใน Thailand Game Show จะมีโซนชื่อ อาเซียน Connect เหมือนที่เสื้อผมเขียนอยู่ตอนนี้นะฮะอาเซียน
อ๋อ เนี่ยอาเซียน
Connect เนี่ย
นี
คอนเน็ก
่
ก็จะเป็นจุดที่มีประมาณ ยี่สิบ บริษัทที่มาจากสิบ
ครับ
ประเทศในอาเซียน
โอ้
มานั่งคุย
ครับ
แต่นี้ผมการันตีไม่ได้ว่าคุณมาเสนอแล้วคุณต้องได้ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นทักษะการเจรจาของคุณเอง
ครับ
แต่ผมเปิดเวทีไว้ให้
เออ
มีต่างประเทศมาแน่นอนแหละ
เออ
อืม
ฉะนั้นหลักการมาจองคิวว่าจะ present กับใคร เจอใคร เขาเรียก business matching คือจับคู่การค้า
อืมอืม
เออ
แล้วถ้า present ผ่านปั๊บเขาอาจจะบอกว่า โอ้ คุณกนกไอเดียคุณดีมาก คุณเลิกอ่านข่าวเถอะแล้วคุณมาทำเกมกับผม อ่าใช่ไหม
เราเปิดเป็นตลาดเป็นศูนย์กลางให้เจอกันอืม
ศูนย์กลางเลยนะฮะ
เออ ๆ ๆ
แต่ว่างานเนี่ยมันไม่ได้มีวันเด็กวันแรกใช่ไหม
นะฮะ ครับ
มันมีตั้งแต่วันวันศุกร์
เริ่มวันศุกร์ครับเนื่องจากว่างานนี้ก็จะมีวันธรรมดาด้วยนะครับวันแรกของงานเนี่ยทาง
วันศุกร์นี้ อ่า
ที เซ สสปน นะครับเขาก็จะมีการจัดสัมมนา
ครับ อ่า
เสริมศักยภาพเรื่องดิจิทัลนะครับ ชื่อว่า MICE Digitally Yours ความหมายคือว่าธุรกิจคุณน่ะเอามาติดศักยภาพทางด้านดิจิทัลซะ
อืม อืม อืม
มีสัมมนาเต็มวันเลยนะครับ ก็จะเริ่มหลังจากพิธีเปิดเป็นต้นไป พิธีเปิด เก้าโมงพอประมาณ สิบโมงนี่ก็
อืม
นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพเนี่ยก็จะขึ้นไปกล่าวแผน ไอ ซี ที ประเทศ
รัฐมนตรีมาเองเลยอืม
มาเองเลยจำคำว่า Smart Thailand ได้ใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
เรามาทวงสัญญาหน่อยดีไหมว่า Smart Thailand ที่พูดไว้เนี่ยตอนนี้อะไรที่จับต้องได้แล้ว
อืม อืม
ครับ
อ๋อ
อะไรสำเร็จเป็นจริงท่านก็จะได้มาเล่าว่า สองพันสิบสาม นี้สิ่งที่ ไอ ซี ที ทำได้แล้วมีอะไร
อืม
แล้วธุรกิจจะขานรับยังไง มันก็ต้องทำตาม direction ของนโยบายที่กระทรวงกำหนดออกมา
อื ม
หลังจากนั้นก็จะมีคนที่ทำดิจิทัลสำเร็จแล้วนะครับ เช่นคุณถาปณีเกลียดไพบูลย์เนี่ยซึ่งแกเป็นคน
อืม
drive หรือผลักดันเรื่องของ แฟนเพจการท่องเที่ยวของประเทศไทย
อืม
ให้ติดหนึ่งในสามของของโลกนะครับ ก็คือทุกวันนี้มีนิวซีแลนด์มีสิงคโปร์มีไทยแลนด์ที่มีแฟนเพจระดับนับนับเป็นล้านคนเนี่ย
อืม อืม
ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้เนี่ยแกใช้เครื่องมืออะไรบ้างบนโซเชียลเพื่อช่วยทำให้คนเข้ามาติดตามอย่างเยอะแยะ
เออโอ้โห
ก็มาฟังได้ในงานวันศุกร์วันเดียวที่จะเป็นวันสัมมนา
วัน ผู้ใหญ่หน่อยวันศุกร์เออ
ผู้ใหญ่หน่อย ส่วนเสาร์อาทิตย์ปุ๊บแน่นอนวันเด็กแห่งชาตินะครับ
เออ ครับ
อ่า
ก็ลูกเด็กเล็กแดงมากันได้เต็มที่
เจียวจ้าวเลย
นะพูดผิดลูกเล็กเด็กแดงนะครับเขาบอกอย่าใช้คำนี้ผิดพยายามปรับ
ลูก เออ
ลูกเล็กเด็กแดงมากันได้เลยนะครับเด็กต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบเซนเข้าฟรี
เออ อ๋
ครับ
อ่านะแต่ผู้ใหญ่ก็นี้แน่นอนก็จะเนื่องจากงานนี้เป็นงานโชว์ส่วนใหญ่
อ ครับ
ครับ
นะครับฉะนั้นก็จะมีค่าเข้า
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ผู้จัดก็ส่งเสริมเรื่องของอาการเก็บออมของเยาวชนยุคใหม่ใน
ครับ
ครับ
เรื่องของ e-banking นะครับฉะนั้น
อืม
ถือบัญชีธนาคารอะไรก็ได้มา
ครับ
แล้วไปที่บูธหน้างานเลยคือเปิดประตูเจอบูธนี้แหละครับ
ทำไมฮะ
อ๋อ
มี by ที เอ็ม บี
อืม
เขาจะเอาบัญชีธนาคารเนี่ยมาเปิดเป็น Cyber Banking ให้
อ๋อ
อืม
และเอาตั๋วชมภาพยนตร์เมเจอร์ไปสองใบเลยอ่า
อ๋อ
ให้ฟรีเลย
ดูเรื่องไหนก็ได้ ยกเว้นเรื่องเดียวที่ดูไม่ได้
เรื่อง
คือ
เหนือเมฆสอง <laughs> ไม่มีให้ดู
แล้วแล้วสมุดบัญชีเนี่ยเด็กๆเอาของธนาคารไหน
ธนาคารอะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้นะโอ้โห
อะไรก็ได้ครับ นี่มันจะมีกระบวนการเขาเรียกว่าเป็นการเปิด Account เป็น Cyber Banking น่าสนใจ
อ่า
ของที เอ็ม บี
ของ ที เอ็ม บี B by ที เอ็ม บี
ได้ตั๋วไปเลยสองใบ
สองใบเอาไปเลย
โอ้โห
อ่านะตั๋วหนังนะฮะ
ครับ
ส่วนตั๋วเข้างานนี่ก็รายการก็แจกอยู่แล้วอ่าก็สามารถเข้ามาได้
ตั๋วหนัง อ่า อ่านี่นะฮะ
ปกติวันเด็กนี่ก็คือถ้าเราไปเที่ยวที่อื่นเนี่ยวันเสาร์วันเดียวใช่ไหมแต่ว่างาน
ครับ
อืม
แต่นี่ได้ทั้งเสาร์อาทิตย์
นี้เนี่ยสองวันเลย
อื
อ่าสองวันเลย
สองวันเลย
จะไปจะมาวันเด็กกับเราแล้วไปวันอาทิตย์ที่อื่น
ม
หรือวันเด็กที่อื่นแล้วมาวันอาทิตย์กับเราก็แล้วแต่
อ่าอ่าอ่า
อ่ายังไงงานมีสามวัน แต่ว่าไฮไลท์ต่างๆเนี่ยก็เรียนตรงๆด้วยความที่มันเป็นมหกรรมนะครับ
ครับ
ไฮไลท์บางประเภทมันรอเราไม่ได้นะครับ คือถ้ามันมีวันเสาร์หรือมันมีวันศุกร์เหมือนสัมมนาเนี่ย
อืม
ใช่
เสาร์อาทิตย์จะมากระทืบเท้าหน้างาน จะเอาจะเอาไม่มีนะครับ มันผ่านแล้วผ่านเลยนะฮะมันก็จะเป็นมหกรรม
เออ เออ ฉะนั้นฉะนั้นไปซะก่อนดีกว่า
ไปก่อนเลย
ไปก่อนดีกว่านะฮะ Thailand Game Show สองพันสิบสาม
ดีครับ
Plus ที่
ครับ
ไบเทคบางนานะฮะรถไฟฟ้าก็ไปถึงเลย
ไบเทคบางนา อ่าบี
นะครับ
ที เอส บางนาก็ถึงเลยครับ
บี ทีเอสบางนา
ครับ
คือเดินนิดนึงนะฮะ คือเนื่องเนื่องเนื่องจากว่า
ใช่ฮะ
บี ที เอส อาจจะไม่ได้จอดพอดีไบเทค
อ่า
แต่ไบเทคก็สร้างไอ้งวงสกายวอล์กมารับ
เออ
อ่าคืออันนี้อาจจะ Thailand Only นิดนึง
ครับครับ
นะครับคือให้ลำบากสักนิดนะนะ
อ่า
เราก็จะได้แบบออกกำลังกายไงอ่า
เอาล่ะก็ไปติดตามไปพบคุณหนุ่ยได้นี่อยู่
ครับ
ครับผม
ประจำทั้งสามวัน
ได้ครับอยู่ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากคุณหนุ่ย
ยินดีครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
มากครับ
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 ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สิ่งดีๆมานำเสนอให้กับครอบครัวท่านนะเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ
ครับ